วันนี้มาต่อระบบดูดปุ๋ยส่งไปกับระบบน้ำหัวสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ มาต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นการต่อเวนจูรี่ที่ต่อระบบดูดปุ๋ยแบบหลังปั๊ม แต่วันนี้จะเป็นตัวดูดปุ๋ย แบบติดตั้งที่ หน้าปั๊ม ซึ่ง จะง่ายกว่าเวนจูรี่เยอะนะครับ อุปกรณ์ต่างๆมันไม่ได้มีเยอะเหมือนกับเวนจูรี่ ซึ่ง ตัวดูดปุ๋ยก็คือถังตรงนั้นนะครับ สามารถเติมปุ๋ยเติมฮอร์โมนเติม ยาเชื้อราเติมฮิวมิกดึงยอดบำรุงดินอะไรต่างๆได้หมด ส่วน หน้าปั๊มเขาดูดแรงดูดน้ำมีอยู่แล้ว ซึ่งสายตัวเนี้ยอาจจะต่อยากนิดนึงนะครับ เราต้องเป่า ความร้อนให้ปากเขายืดหยุ่นขยายได้ ท่อ3นิ้วนะครับ ตัวปั๊ม3แรงใช้ท่อเมน3นิ้ว ก็จะเป็นตัว3นิ้วที่เป็นเกลียวนอก นะครับใช้เทปพัน แล้วก็เป่าสวมอันนี้ลงแล้วก็ใช้สายรัดซ้ายขวา ส่วนตัวนี้เป็นตัว ข้อต่อ3นิ้วลด4หุนนะครับ ทุกจุด นะครับ ติดค่อนข้างที่จะแน่นใช้กาวค่อนข้างเยอะ ไม่อยากให้มีเขาเรียกว่าช่องอากาศ ทำให้ปั๊มมีปัญหาเรื่องการดูดแรงดันลดนะครับถ้าต่อก็อยากให้ ติดให้สนิทหน่อย ส่วนบางจุดปั๊ม ที่วางไว้ขอบบ่อเขาจะมีท่อเมม3นิ้วหรือ2นิ้วเขาจะเป็นท่อออกหน้าปั๊มแบบนั้น จะติด3ทางง่าย แต่ถ้าเป็นสายดูดแบบนี้ จะยากนิดนึงนะครับยากนิดนึงแล้วก็เสียเวลานิดนึง มันต้องติดกิ๊บนะครับส่วนสายดูดนะครับก็ปล่อย ขึ้นมานะครับยาวมาหาตัว ถังที่เราผสม วันนี้ฝนตกนะครับช่วงเดือนกันยา 2568 ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์เนี่ย ฝนตกเยอะผมเข้าสวนไปเมื่อกี้ด้านหลังน้ำท่วมแถวทุเรียนนี่แบบ แทบจะเลี้ยงปลาหรือขี่เรือได้เลยนะครับ ก็เลยต้องปล่อยเชื้อราไปกับ ระบบน้ำ นะครับเพราะว่า เดินดูในแปลงแล้วเจอรากเน่าโคนเน่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับมีปัญหาที่ต้นเหมือนใบไม่ออกใบเป็นเหลืองๆแล้วก็ดูที่โคนมีน้ำเยิ้มมีราขาวๆก็คือฝนตกบ่อยนะครับก็เลยต้อง ต้องปล่อย ยาไปกับระบบน้ำ หรือใครจะฉีดก็ได้นะครับ ฉีดโคนก็ได้ แต่ตรงนี้ก็เรามีระบบน้ำทั่วทั้งสวนอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ยาผสม 200 ลิตร ใช้ยาเดี๋ยวขึ้นให้ตามคลิปนะครับ 500 ต่อน้ำ 200 แล้วก็จะปล่อยไปกับระบบน้ำ ตรงนี้นะครับ เป็นวาล์ว เติมน้ำสายยางเติมน้ำ เติมน้ำเต็มแล้ว เวลาเราเปิดไดนะครับเปิดซ้ำปั๊มน้ำ เปิดซ้ำปั๊มน้ำเสร็จเราก็เดินดูหัวน้ำ ตามสวนทุเรียน ไม่มีหัวไหนที่ตันหัวไหนที่หลุด นะครับ เปิดดูหัวน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็มา สับ วาล์วตัวนี้นะครับ เขาก็จะดูดน้ำ เพราะโดยธรรมชาติของ สามทางที่ต่อกับ หน้าปั๊มเขาดูดน้ำ อยู่แล้ว นะครับ เราก็ใช้ยาลงในถัง เราก็คิดว่า ยาถังหนึ่งก็ต้องถามร้านว่า จำนวนกี่ต้นกี่ต้นใช้ยาประมาณเท่าไหร่ แต่ละร้านเขาก็จะแนะนำอัตราส่วนมาให้ แล้วก็เวลาเปิดวาล์วนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเปิดมากน้อยขนาดไหน ถัง 200 ลิตร กับท่อ 4 หุน ถ้าเปิดเต็มนะครับ เปิดเต็มวาล์วเนี่ยผมเช็คดูแล้ว ถัง 200 ลิตร จะใช้เวลาประมาณ 10 นาที นะครับ 10 นาที แต่ถ้าเปิดสัก ครึ่งวาล์วนะครับ ครึ่งวาล์วก็ จะใช้อยู่เวลาประมาณ 20 นาทีบวกลบนะครับ ครึ่งต่อครึ่ง ก็อยู่ที่ว่าเราจะให้ ยาไปกับระบบน้ำช้าหรือเร็วนะครับ แต่ที่สวนก็จะปล่อยไปช้าๆหน่อย ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ ไปกับระบบน้ำ5 นาทีถึง 10 นาที ส่วนสายอินทรีย์เป็นพวกเชื้อราก็สามารถจะปล่อย พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เชื้อไตรโคโดมาบิวเวอเรีย หรือ บาซิลัสพวกนี้ก็สามารถไปกับ ระบบน้ำได้นะครับ ยังไงก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางเกษตรผสมผสานสวนยายหนูอินเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่ง เราก็มาต่อระบบน้ำแบบหน้าปั๊มให้ดูกับตัว เวนจูรี่ต่อหลังปั๊มนะครับ ซึ่งปั๊มแต่ละพื้นที่ก็ ไม่เหมือนกัน ถ้าตัว submerse ถ้า ปั๊มน้ำอยู่ลึกหน่อยนะครับ อยู่ในบ่ออยู่ใน ระดับที่เรา ไม่สามารถต่อตัวดูดได้เราก็ต้องใช้วิธีการต่อ 3 ทางนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ